My name is Angry Bird.
Ja, ja,
<laughs>
das stimmt, der Name Engelbert.
The why my name is Angry Bird Woman, Angry Woman.
Oh, ich weiß nicht.
<laughs> จ้ากะสิฟ้าวขนไปหยังกระดอกกระเดียปานว่าห้องมันอยู่ไกลเอาโลดพี่น้อง ไปกินข้าวเช้า เฮาก็บอกว่าเฮาสิกลับมาห้องอยู่อย่าขนไปเถาะว่าซั่นว่าฉันสิขนไปขนไปฉันสิคร้านย่างกลับมา <laughs> หมู่บ้านนี่อัน หมู่บ้านนี่ไปอีหยังก็วัดเอ่อถ้ำม้าร้องว่าซั่นว่า พระอันถ้ำม้าร้องพี่น้องคะเข้าไปเที่ยแรกบัดนี้เพิ่นหาหาอันอันนั้นหินหินที่เป็นนั่นรูปหัวหมาบ่มีเนาะ หาหินที่เป็นรูปหัวหมาบ่พอ กลับเข้าไปอีก <laughs> กลับเข้าไปอีกรอบสอง กลับเข้าไปอีกรอบสองบัดนี้หลวงพ่อปิดไฟ <laughs> เกทานเกทาน in the uh, electric away.
Noch kurz. Schau.
<laughs> เนี่ยอันที่แรกรอบแรกเข้าไปนะ uh, the erste Mal ist so lang ja ist später kommt <laughs> เนี่ย
Ja.
เข้าไปรอบเข้าไปรอบแรกอัน เพิ่นก็เปิดโดนอยู่ดอกกะเบิ่งได้ทั่วอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเข้าไปรอบแรกเข้าไปรอบสองเพิ่นมาอ่านเบิ่งแล้วว่ามันอยู่ติดตรงนั้นตรงนี้ว่าซั่นว่ามันอยู่ติดกับอัน ว่ามันอยู่ติดกับอันนั้นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะอันน้ำทิพย์น้ำอันนั้นนะพี่น้อง อ่า die die Fotos uh, we uh, wir lesen they have they had uh, near is Wasser aber nicht sehen Elektrikon.
Ja, richtig. Wir wollten das Pferd sehen.
<laughs> เอา เอาพากันเดินไปว่าอยากเห็นหัวม้าว่าซั่นว่าบัดนี้จังใดจังนั้น <laughs> เดินเข้าไปไฟดับบัดนี้เดินเข้าไปกลางโถงไม่พากันหาโทรศัพท์เปิด อันวิไลก็เป็นป่าเป็นพวงพี่น้องค่ะวิไลก็ว่า อันที่แรกเอาโทรศัพท์มาเอาโทรศัพท์มาเปิดไฟนำทางถ้ามาแท้เจ้าของถือโทรศัพท์อันที่ถ่ายวิดีโออยู่ <laughs> วัดสะฮับ เบิ่งก่อน เบิ่งอีหลาหน่อยมีน้ำบ่ Ja ein bisschen เพราะว่า เมื่อคืนฝนก็ตกลิ้นอีกเนาะฟ้าฝน ฝนตกลิ้นเมื่อคืน ฝนตกลิ้นแต่ว่า ไปกินข้าวกลับมาอุ้ยงามแต่งามว่า งามหนากล้วยไม้ เจออาบดีกระปุด
Ja, das ist kaputt, aber da oben ist alles auf jetzt.
อือฮึ
Heute die letzte. Das war die letzte, die aufgegangen ist.
อือฮึ เพิ่น
Da.
เพิ่นใหญ่มักกับดอกไม้นี่ปันยังเวลาเพิ่นเดินชมของเพิ่นซุมื้อ เชิญนะ
Zwei schöne Dinge, ich und die.
อือฮึ
Zwei schöne Dinge, ich und die
อืม
Orchidee.
กระดอกไม้เพิ่นมักหลาย เพิ่นว่าอั่นพี่น้องขาพ่อใหญ่มักว่า <laughs> พ่อใหญ่ว่าว่าถ้าเฮ็ดเรือนแล้วหน้าบ้านติดหัวฉันสิเฮ็ดดอกเข็มว่าซั่นว่าบ่ดอกเข็มหน้าบ้านฉันถือว่าฉันเพราะว่า ฉันถือฉันถือ เพราะว่าดอกเข็มหน้าบ้านเนาะคำว่าดอกเข็มคำว่าเป็นเข็มเนาะมันเคยมี โอ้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 สุดโลดชอบชอบหนึ่งสองสาม drei drei Tiere drei Vier vier fünf
Ja, das sind, das sind, das sind, Ding sind das.
<laughs> กระรอกน้อย
Äh,
มันหยอกกัน
aber nicht groß.
Ja
Nicht groß?
da da hier auch noch two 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 โอ้ยหลายแท้ <laughs> สงสัยเป็นครอบครัวเลยมั้งนี่ไป
Viele, oder?
Ja
Ja,
vielleicht Familie
Familie.
<laughs>
Family.
อันที่ว่าถือเพราะว่าตอนไม่ได้ซื้อเฮียนหลังนี้มา มันมีมันมีต้นอ่าต้นดอกเข็ม ต้นดอกเข็มแล้วบัดนี้อ่าไม่ได้กับบ่มักเนาะค่ะ ถ้าปลูกไว้ทางข้างทางหลังมันจังได๋แต่ว่าถ้าปลูกไว้หน้าบ้านมันมีต้นเดียวน่ะนะมันมีต้นเดียวอ้อรอเป็นทางเข้าบ้านจังซี่แหมมันบ่ได้อยู่ทางหน้าประตูทางนอกมันมันอยู่เป็นเป็นในบ้านเป็นต้นเดียว ดอกเข็มใหญ่จังซี่นะเขาก็ว่าเป็นเข็มเข็มมันทิ่มแทงเนาะเข็มมันทิ่มแทงว่าซั่นไปค่ะ กินข้าว นี่แหละค่ะ สิ่งแรก ๆ ที่ขาดไม่ได้เนาะค่ะ แต่ต่อไปก็ต้องเป็นข้าวต้มค่ะ แล้วก็พ่อใหญ่ก็มีอีหยังค่ะพ่อใหญ่ก็มีไข่ค่ะเอ้ยไข่หยังเท่าไข่สลัด สลัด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 ไข่โอ้ยมื้อนี้กินหลายแถวๆเอ้ยมื้อนี้มีเค้กพร้อมนะคะมื้อนี้พี่น้องคะวันนี้เพราะว่าเพิ่นนั่นอ่าคุมเยอรมันที่เพิ่นเอามานั่นเพิ่นเป็นวันเกิดเพิ่นมื้อนี้เนาะเพิ่นก็เลยเอาเค้กมาให้ค่ะ นั่นล่ะค่ะ ที่เพิ่นนั่งอยู่หั้นเนาะค่ะ เป็นวันเกิดเพิ่นเพิ่นก็เลยอ่าเอาเค้กมาให้วิไลกับพ่อใหญ่เพราะว่าเพิ่นว่าอยู่เยอรมันคือกันแต่ว่าเพิ่นพักอยู่เมืองไทยมาเป็นสิบกว่าปีแล้วค่ะ เป็นธรรมดาทุกวันทุกวันกินข้าวเสร็จแล้วเขาจะออกไปสระว่ายน้ำที่ใหญ่ที่กว้างของทะเล <laughs> พอที่กว้างของทะเลเสร็จเขาก็จะมานั่งเฝ้าสระทุกวันทุกวัน <laughs> เขาก็จะนั่งเฝ้าสระทุกวันเหมือนเขาเป็นกบเลย กบฝรั่งนางเฝ้าขอบสระเฮ็ดข้อกระเพื่อมกระเพื่อมแม่นบ่พยมัก <laughs> ในที่สุดเขาก็มานั่งเฝ้าสระอีกตามเคย <laughs> Nee, nicht da. That's okay. Warum nicht da? Da. Ja, ist ist high.
Yeah, no problem. พี่น้องคะพ่อใหญ่ก็เป็นวันปกติของเรานั่นแหละ ปล่อยให้พ่อใหญ่แล้วนางไปเนาะวิไลกับสิกลับห้องแล้วเบิ่ง ขอบอกด้วยค่ะ กินข้าวเสร็จพี่น้องคะเพิ่น ตุนกล้วย
Hey, Koi.
<laughs> ตุนกล้วยเอาไว้กินนะคะพ่อใหญ่แล้วตุนกล้วยไว้กินไปวิไลกับสิย่างกลับห้อง Zurück nach Zimmer. Bis später. Ciao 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 จุ๊บจุ๊บ <laughs> เราก็จะเดินไปที่ห้องพี่น้องคะวิไลก็จะเดินไปตรงห้องโอ้เว้าแล้วเว้าอีกเนาะ งามแต่งามว่าแต่ว่าก่อนฝนสิมาตกก่อนฝนสิตกลงใส่ ก่อนที่ฝนจะตกลงใส่วันนั้นมันดูเหมือนเป็นรูปหัวใจเดี๋ยววิไลเอาให้เบิ่งมันคล้ายๆรูปหัวใจเลยค่ะ ไปค่ะเรากลับไปห้องกินข้าวเสร็จแล้วเราก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามานั่งเฝ้าขอบสระคือเก่า <laughs> สำหรับวันนี้พี่น้องคะมีคนถามวิไล บอกยังบ่แล้วเนาะอันอันไปถึงหมองกินข้าวก่อน ไปถึงหมองกินข้าวมีคนถามวิไลว่า อันนั้น พ่อกับพ่อใหญ่ในเว็บไซต์ใดว่าซั่นว่ามีคนถามวิไลบอกว่าเจอพ่อใหญ่ในเว็บไซต์อะไร วิไลก็บอกไปแล้วเนาะค่ะว่าวิไลกับพ่อใหญ่เจอกันในเว็บไซต์บาดูเด้อค่ะเด้อวิไลกับพ่อใหญ่เจอในเว็บไซต์บาดูวิไลเจอ เคยคุยกับฝรั่งในเว็บไซต์ไทยไทยเลิฟลิงหรือว่าไทยคูปิดนี่แหละค่ะแต่หากว่าบาดนี้ มันเปลี่ยนเนาะสมัยตะกี้สมัยแต่แต่พูนที่วิไลเคยหาอ่าแฟนฝรั่งให้สาวในหมู่บ้านวิไลเข้าไปในเว็บไซต์เอ่อ เอียงวะ ไทยเลิฟลิงบาดนี้ หาให้เขาเขาผัด <laughs> เขาเขาผัดกลับขึ้นไปหาผัวเก่าเขาเนาะกลับขึ้นไปหาผัวคนไทยเขาก็เลยบ่ได้ยันเอาเขาสิมาเบิ่งตัวอย่างนี้ล่ะเอาไปเอามาแล้ววิไลก็หาให้อีกผู้หนึ่งเขาก็ได้จนไปอยู่เหตุงานเหตุการณ์อยู่เมืองนอกจนไปนั่นแหละแต่การหาให้คนบางหาให้คนบางครั้งมันก็หาให้มันก็โอเคเขาก็มีสำนึกในบุญคุณแต่บางคนน่ะเหมือนเดียวกับว่าเราโยนข้าวให้หมาอย่างน้อยหมามันกินหมามันยังรู้คุณแต่บางคนน่ะมันไม่รู้คุณมันไม่รู้คุณคนเนาะพี่น้องคะตั้งแต่นั้นวิไลก็เลยเศร้าหาให้คนเลย เฮาบ่ได้หาแบบว่าเอาค่านั่นค่านี้เฮาบ่ได้หาแบบว่าเออต้องมาจ่ายค่าหาให้จังซี่นะคะพี่น้องคะ เฮาหาให้เพื่อแบบว่าเออเออ หาหาให้แบบว่าเป็นคนหูจักกันก็เลยหาให้เนาะบาดนี้ ที่ถามวิไลมาบอกว่าเจอพ่อใหญ่ในเว็บไซต์อะไรวิไลเจอพ่อใหญ่ในเว็บไซต์บาดูเด้อค่ะเว็บไซต์บาดูเข้าไปเลยมันอยู่การหาแฟนในในอินเทอร์เน็ตเนาะค่ะหาแฟนในเว็บไซต์มันอยู่ที่สมองของเราถ้าเราไม่โลภถ้าเราไม่หวังเอาแบบว่าจะให้กอบโกยเข้ามาจะต้องมาจ่ายให้ฉันเข้ามาจะต้องมา ให้นู่นให้นี่แก่เราเขาจะต้องให้ ของฉันมากมายเขาจะต้องให้เงินทองฉันมากมายโมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องค่ะอยากนั่งอยากนั่งตรงนี้ มันโอเคโอเคอุ้ย งามแต่งามว่างามดัง <laughs> เอาเอาจากความก่อนเนาะอันความหมายว่า ความหมายว่าถ้าเราหาแฟนในเว็บไซต์เนาะนี่เอาวิไลกับพ่อคนไทยที่เขาน้ำกันว่างหมู่ว่านนี่เนาะหลังจากที่ไป เที่ยวชมดวน ทำแล้วก็ไปพ่อเพิ่นอันกลับมาก็มาฮู้จักกันพักอยู่โรงแรมเดียวกันนี่แหละค่ะมานี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นกับพ่อแฟนเพิ่นในเว็บไซต์คือกันเลยก็เพิ่นเริ่มคบกันได้สองสามปีแล้วว่าซั่นว่าจังจังย้ายบนกะพ่อในเว็บไซต์เนาะ พี่น้องคะวิไลมักคือกันมักชวนชมดอกชวนชมหรือเบิ่งงามงามวิไลสิเอาให้เบิ่งอุ้ยงามให้เนาะพี่น้องค่ะ <laughs> ขอโรงแรมยกเมื่อบ้านโนนสูงได้บ่นออยากได้อยากได้ อันนี้มันเป็นชั้นเนาะค่ะชวนชมที่เป็นชั้นเนาะค่ะ ชวนชมที่เป็นชั้นเป็นชั้นสวยดูสิ สวยงาม อยากได้อยากได้อยากได้ไปไว้เฮียน <laughs> สวยอีหลีอีหลอสวยกระดอกกระเดีย เอา ชื่นชม ชื่นชมบำเริง สุขกับอันนั้น ดอกชวนชมไปแล้ว มันงามอีหลีพี่น้องค่ะมันเป็นสันมันสันอันนี้ก็นางชบา นางชบาน่ารัก <laughs> บ้าดอกไม้ <laughs> อันนี้ก็นางชบานะคะนางชบานางชบาล่าผู้ชาย <laughs> สวย นั่นแหละค่ะก็คุยไปแล้วก็บอกไปแล้วเนาะเขาเนาะว่าเจอในเว็บไซต์บาดูแล้วการที่เฮาหา การที่เราหาผู้ชายเนาะค่ะหรือว่าการที่เราคุยกับผู้ชายในเว็บไซต์เนาะค่ะพี่น้องค่ะอุ้ยทำตาทำตา การที่เราคุยกับผู้ชายในเว็บไซต์หรือว่าการที่เราหาฝรั่งในเว็บไซต์เราอย่าไปคิดเอาแต่ความโลภเราอย่าไป อ่า เราเราเราอย่าไปหวังเราอย่าไปหวังแบบว่าอ่า เป็นไงล่ะเราอย่าไปหวังว่าเออต้องต้องแบบว่ามาฮอดต้องทุ่มให้ฉันมาฮอดต้องจ่ายให้ฉันมันมันบ่ใส่มันบ่ใส่เนาะค่ะเนาะเฮาแบบว่าเวลาเราหาเฮาก็ต้องใส่สมองคิดเฮาก็ต้องไปคิดเพราะเขามาบอกว่าอ่าส่งที่อยู่ให้ฉันแน่จังซั่นจังซี่ส่งนั่นส่งนี่ให้ฉันฉันสิให้เงินเธอฉันสิส่งเงินให้เธอแล้วมันมาติดจังซั่นจังซี่อย่าไปเฮ็ดอย่าไปเชื่อ เนาะค่ะ <laughs> เตียงเสริมเหรอ อืม <laughs> ไปลอยเบิ้งของเขาเจ้าอีกแล้ว <laughs> ชั้นสามนะคะคือของของวิไลมันข้างบนแต่ว่าระเบียงมันออมระเบียงมันยาวเนาะระเบียงมันนั่น อ่า กุญแจไปไหนคะ หากุญแจก่อน ฮัลโหลผู้บ่าวฝรั่ง วันนี้ก็ไม่ให้เขาทำห้องหรอกค่ะ ทำวันต่อวันทำวันเว้นวันหรือ สองวันทำทีเปลี่ยนแต่ผ้า เปลี่ยนแต่ผ้าเซ็ตตัว เปลี่ยนแต่ผ้าสระ นะคะ ห่อนห่อนหาน้ำกินก่อนเมื่อไว้เดินมาเงียบแต่พัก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 พนนะพี่น้องคะเบิ้งนะ เหงื่อไหลหยดไหลย้อย <laughs> เดี๋ยวจะคุยกันไหมจะคุยกันไหมหากระโปรงกระเป๋าว่างกระโปรงกระเป๋าก่อนเมื่อวานนี้ซัก ซักลุยวิกตองก็เลยได้อ่า อ่าเขาเอิ้นอีหยังเกาะอันนี้เขาเอิ้นอีหยังเกาะ อ่า กุชชี่ <laughs> มีกระเป๋ากุชชี่ด้วยค่ะ หาน้ำกินก่อนพี่น้องค่ะหาน้ำกินก่อนบัดจังเว้ากันเนาะจังมานั่งเว้าเมาม้อยกันอ้าวระเบิงเนี่ยพี่น้องค่ะว่าสิว่าสินั่นคุยจังน้อยแล้วว่าสิลงออกไปหาพ่อใหญ่แล้วฝนก็ตกลงมาบัดนี้ ว่าสิออกไปหาพ่อใหญ่จังใดจังว่าฝนตกฝนเทลงมาบุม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 ว่าซั่นเอาเอาไปเลยเก็บผ้าก่อนพี่น้อง ฝนฝนเนาะฝนพี่น้องค่ะเบิ่งเนี่ยฝนตกแต่เป็นอันนั้นยกอันนี้ผ้าเขามาไว้เพราะว่าซักเมื่อคืนเนาะค่ะ จังไดจังว่าว่าสิออกไปหาพ่อใหญ่จังไดฝนจังเทลงมาว่าซั่นเอาว่างไว้นี่ก่อนฝนตกพี่น้องค่ะได้แบกกัน ได้ <laughs> แบกอันนี้เขามาแบกมายังไว้บางนึงทั้งฟุ่มลงมา มันสาดเนาะมันสาดลงมาทางพี่หน่อยนึงบัดนี้ก็ไว้ระเบียงบ่ได้ก็เลยได้เอาเขามาไว้ มาอันเขามาไว้ให้อันทางใน เอาผ้าอีหยังนี่แม่ผ้าน้อยคือฮอดสามผืนพุ่นหยิบมาผิดบ่นอแม่บ้านนี่ มาให้เขาเฮ็ดความสะอาดค่ะ เป็นอ่านี่นะคะ พี่น้องค่ะซักหลุยวิกตองค่ะ ซักหลุยวิกตองนะคะนี่คือหลุยวิกตองนะคะวิไลซักหลุยวิกตอง <laughs> พอซักหลุยวิกตองแล้ววิไลก็เลยได้มาใช้อ่ากุชชี่ค่ะใช้ยี่ห้อกุชชี่นะคะหลุยวิกตองอ่าซักก็เลยมาใช้กุชชี่ค่ะ <laughs> กุชชี่กุชชี่ เออถิ่มไปก้อนกุชชี่ เมียนห้องเมียนฮับก้อนพี่น้องคะตื่นขึ้นมาก็ พากันไปกินข้าวแล้วล่ะ พากันไปกินข้าวกับว่างไป ซาลงไปเนาะฝน ไม่ให้เขาทำความสะอาดเพราะว่ามันไม่ได้เปื้อนอะไรเนาะไม่ได้เปื้อนอีหยัง เออเออ หยุดไปฝน ซาลงไป เอาซ้ำนี่แหละ เอาอะไรมากมายเนาะมันสะอาดสะอาดก็เฮี้ยนเจ้าของพุ่นสะอาดก็เฮี้ยนข่อยพุ่นละ เอาไว้ให้พ่อใหญ่ เออเฮ็ดจังไดนอบัดนี้ เฮ็ดจังไดนอ ฝนเป็นตาเศร้าตกบ่บ่อยากเด็ดอยู่นี่ก่อนเฮาสิมาเว้ามาม้อยวิไลอันบ่อยากเด็ดอยู่ทางในเพราะว่ามันแอร์ก็จริงแต่ผักขามันก็ มันเหม็นเนาะถ้าเราเด็ดเด็ดเด็ดมันเหม็นไปข้างนอกก็ฮ้อนมานั่งคุยกันข้างในนี่แหละพี่น้องค่ะ <laughs> นั่งคุยกันข้างในนี่แหละนี่ คุยไปนำเด็ดผักไปนำ หามีดก่อน พี่ได้ว่าห้ามมาคุยกันข้างนอกอีกก็เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าข้างในมันจะเหม็นอ่าฝนฝนซาลงแน่แล้ว ข้างในอ่าเดี๋ยวอ่าชะอมมันจะเหม็นพ่อแม่พี่น้องเห็นข่อยบ่เนาะคืออยู่ไกลแท้ เอา ฮ้อนก็อดเอาเนาะ คืออยู่ไกลแท้บุ <laughs> ว่าจันว่าฮ้อนก็อดเอาอดเอาเพราะว่าหยังย่านผักขามันเหม็นย่านผักผักขามันเหม็นในห้องแอร์ แม่นเปิดประตูเปิดหยังมันก็นั่นอยู่แต่ว่า เดี๋ยวพ่อใหญ่มาพ่อใหญ่มาสิได้กิน <laughs> ฝนหยุดแล้วฝนลงเม็ดปล่อยๆถามมาหยุดบ่บ่หยุดดอกมันก็ตกปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่คือเก่าแต่ว่ามันมันบ่แห้งวันหนึ่งมันแห้งจากลงมาโอ้ยน่ากินอ่อนๆน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะงามแต่งามว่า งามหนาชะอมน้อง งามแต่งามว่างามหนาชะอมน้อง มันมีตลาดนัดเลยอ่ะมีอีกตลาดนัดหนึ่งค่ะพี่น้องคะมีอีกหนึ่งตลาดนัดตลาดนัดเลย ตรงนี้ไปหน่อยหนึ่งย่างไปก็ถึงก็ต้องอันก็ต้องถารถให้พ่อใหญ่พาไป <laughs> อันไปกับอันเข้าเจ้าสามคนหมู่บ้านให้รถโรงแรมไปส่งเข้าเจ้าคิดสามสิบบาท ไปส่งแล้วเข้าเจ้าก็ไปหับ เพราะว่าพ่อใหญ่เล่นน้ำบ่อยากให้พ่อใหญ่อันนั่นบ่อยากพ่อใหญ่ไปจริงๆบ่แม่นความคิดวิไลดอก เป็นความคิดอันเข้าเจ้าหมู่ที่เอ่อคนไทยนำกันที่เพิ่นมาพักอยู่นี่ล่ะเพิ่นกับแฟนเยอรมันคือกันเพิ่นมาพักอยู่นี่แล้วก็พอดีเพิ่นว่าเพิ่นนั่นผู้หนึ่งเพิ่นมีมอไซค์เนาะผู้หนึ่งเพิ่นมีมอไซค์เพิ่นนั่นเช่ามอไซค์ของโรงแรมแล้วเพิ่นก็เพิ่นขึ้นไปแล้วเพิ่นขึ้นไปแล้วแต่ว่าเพิ่นอยากอันหมู่เพิ่นก็อยากไปเพิ่นก็เลยอ่าสิไปเช่ารถโรงแรมบัดนี้โรงแรมก็เลยว่าโรงแรมไปส่งได้ว่าซั่นว่าสามสิบบาทต่อคนเพิ่นก็เลยมาถามวิไลว่าไปบ่ที่ตลาดนัดวิไลก็ไปล่ะค่ะเขาเจ้าไปซื้อพวกปลาหมึกแห้งพวกของแห้งล่ะเขาเจ้าสิซื้อกลับ แต่วิไลซื้อบ่ได้วิไลไปซื้อผัก <laughs> ไปซื้อชะอมนี่ล่ะค่ะ อันเพิ่นก็ถามมาสิไปเฮ็ดกินจังใดอยู่ในห้องว่าซั่นเอ้าบ่แม่นว่าซั่นก็ซื้อมาไว้กินกับตำบักหุ่งยามกินตำบักหุ่งวิไลก็ว่าจั่งซี้เนาะยามซื้อบักตำบักหุ่งมากินก็ไปกินกับตำบักหุ่งไว้กินกับส้มตำ นี่แหละค่ะพ่อใหญ่เขาสิ <laughs> นั่งเฝ้าอยู่อันนั้นห้องอาหารอยู่ล่ะคือฝนลงเม็ดเล่นน้ำบ่ได้เอาเอาพี่น้องเหี่ยวิไลแตกพักๆอยู่นี่เหงื่อไหลหยดไหลย้อยอยู่นี่แต่ว่าตัดตัดแล้วก็จังเอาไปใส่สองถุงสองถุงสามถุงซ้อนเอาเว้าเรียงเนาะค่ะเนาะเว้าเรียงกับพระท่านจบเว้าอ่าที่เพิ่นถามมาเพิ่นถามวิไลมาว่าวิไลอ่ารบกวนถามหน่อยเจอพ่อใหญ่ในเว็บไซต์อะไรพอวิไลก็บอกแล้ววิไลก็บอกไปหลายคลิปแล้วเนาะค่ะว่าวิไลเจอพ่อใหญ่ในเว็บไซต์บาดู เจอพ่อใหญ่ในเว็บไซต์บาดูเข้าไปในบาดู เข้าไปครั้งแรกเนาะค่ะเนาะเข้าไปครั้งแรกก็เจอกับพ่อใหญ่เลยวิไลทำคลิปออกไปแล้วแล้วก็วิไลก็ขอเว้าอีกเนาะค่ะเนาะวันเข้าไปในบาดูก่อนก่อนประมาณไม่กี่ชั่วโมง ในวันที่ยี่สิบสี่เนาะค่ะยี่สิบสี่กันยาสองพันสิบห้าเดือนกันยายี่สิบสี่กันยาสองพันสิบห้า ก็บ่ได้อยู่ซื่อๆอันไปตัดอ้อยเจอฝรั่งดอกไปตัดอ้อยมันสิเจอฝรั่งมันเป็นไปบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องค่ะ การที่เราหาแฟนฝรั่งในเว็บไซต์เนาะค่ะพี่น้องคะการที่เราหาแฟนฝรั่งในเว็บไซต์ ถ้าเราไม่โลภ หรือถ้าเราไม่คิดว่ามันง่าย มันไม่ง่ายแล้วมันก็ไม่ใช่ว่ายากเนาะค่ะ คำว่ามันไม่ง่ายก็คือมันไม่ง่ายในเรื่องของที่แบบว่า เราอย่าไปคิดเฮาอย่าไปคิดแต่ว่าอุ้ยพอฝรั่งเขามาปุ๊บเขามาเขาเขาสิมาโอเคนำเฮาเขาสิมาอ่าเอาเฮาเลยหรือว่าเขาสิเอ่อ ตกลงปลงใจนำเฮาเลยมันมันมันก็บ่แม่นเนาะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีการศึกษากันเนาะค่ะเนาะเนาะแต่ว่าถ้าหาในเว็บไซต์มันก็ต้องมีพวกสแกมเมอร์พวกนั้นพวกนี้เฮาก็อย่าไปหลงเชื่อในในในแง่ที่แบบว่าอ่าโอเคนะคุยกับเฮาไปนิดๆหน่อยๆอ่า ฉันอยากเดินทางมาหาเธอแต่ว่าฉันติดตรงนู้นตรงนี้อ่าเธอช่วยส่งจังสันจังสี่มาให้ฉันหมื่นสองหมื่นบาทหนึ่งสลึงหนึ่งก็อย่าไปย่อมใจบาทหนึ่งสลึงหนึ่งก็อย่าไปย่อมให้เพราะว่าเราหาผู้ชายเราเข้าไปในเว็บไซต์เราก็ไม่ได้เสียเงินพี่น้องคะแล้วบางเฮียไว้เลย <laughs> เราก็ไม่ต้องไปเสียเงินจ่ายในเว็บไซต์เราไปเล่นเพื่อให้เขามาหาให้เขามาเลือกเอาเราไม่ใช่เราไปเลือกเอาเขาอันที่เขาไปเลือกเอาเขาก็คือว่าเขามาผู้ใดเขาจิ้ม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 คุยไปโหลดจิ้ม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 ส่งไปฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะส่งหัวใจให้มันไปส่งยิ้มให้มันไปจิ้มจิ้มคุยไปโหลดมันเห็นเฮาโปรไฟล์เฮามันอยากคุยนำเฮามันเข้ามาคุยนำเฮาเองล่ะที่นี่ถ้าเขาเป็นแบบธรรมดาเขาบ่ได้จ่ายเงินเป็นบ่ถ้าเขาคุยบ่ได้หรือว่าถ้าเขาเป็นแบบธรรมดาเขาบ่ได้จ่ายเงินคือกันถ้าเขาคุยบ่ได้ถ้าเขาอยากคุยกับเฮาอีหลีเดี๋ยวเขาก็ไปแบบเป็นจ่ายเงินคือของพ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่แล้วทีแรกแล้วเขาไปธรรมดาบัดนี้เราก็เลยจ่ายเงิน จากยุโรปเอาไปในป่าดูนที่แรกเราเข้าไปแบบธรรมดาพอเสียเงินบัตรเราอยากคุยเราก็เลยจ่ายเงิน จ่ายเงินในเว็บไซต์จ่ายเงินค่าค่าเว็บไซต์อะไรล่ะถ้าเราหาผู้ชายในเว็บไซต์เนาะค่ะถ้าเราหาผู้ชายในเว็บไซต์เราคุยกับผู้ชายในเว็บไซต์เราเราคุยแบบว่าถ้าเขาบอกว่าอ่ะผมจะมาหาคุณผมจะอย่างงู้นอย่างนี้คือที่ตามข่าวตามอย่างถ้าเราไม่โลภมากถ้าเราไม่โลภเพื่อที่แบบหวังเอาแต่ได้อย่างเดียวเนาะค่ะเราเราไม่โลภแล้วก็ไม่ไม่หวังที่จะเอาแต่ได้อย่างเดียวเราก็จะเจอเนื้อคู่แต่ถ้าเราคิดแล้วว่าเราโลภมากเราหวังเอาแต่ได้อย่างเดียวจะต้องมาจ่ายให้ฉันต้องมานั่นให้ฉันทุกสิ่งทุกอย่างมันค่อยให้เวลามันเป็นไปเด้อค่ะพี่น้องคะต้องให้เวลามันเป็นไปต้องปล่อยไปตามเวลามันเป็นไปการที่จะเข้ามาหาเราไม่ใช่ว่าเขาจะตกลงปรงใจเลยค่ะวิไลเคยบอกเคยคุยให้ฟังแล้วนะคะพี่น้องคะเอาละสรุปที่พี่เพิ่นถามมาเนาะค่ะที่เพิ่นถามมาพี่น้องอุ้ย พี่น้องเราบางเฮียไปเลยเฮียไปแตกฝนมันตกมันเอาบางเฮียไปเลยแตกเฮียไปเลยแตกปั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 กปุ่น ฝนตกมันเอานางอยู่นี่มันเอาพออยากเสร็จ มันมีแนวเสร็จหนามือเหม็นเหม็นเหม็นพักขา <laughs> อ่า ที่เพิ่นถามมาที่ถามมาวิไลเจอพ่อใหญ่ที่ไหนวิไลอ่ารู้จักกับพ่อใหญ่ในเว็บไซต์อะไรนะคะวิไลรู้จักกับพ่อใหญ่ในเว็บไซต์บาดูเด้อค่ะพี่น้องค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่สมองเราทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราไม่โลภเดี๋ยวมันก็อ่าเป็นที่ดีเองนะคะแล้วเจอเองหรอกค่ะถ้าดวงเรามาทางนี้นะคะว่าจังหวะดวงถ้ามันอยู่ที่อ่าทุกคนมีพรสวรรค์ในการใช้ชีวิตทุกคนมีพรสวรรค์ไม่ว่าจะทำอะไรทุกคนมีพรสวรรค์กันทุกคนเนาะค่ะบ่ว่าตัววิไลเองบ่ว่ามู่เจ้าบ่ว่าข่อยเนาะค่ะบ่ว่ามู่เจ้าหรือว่าบ่ว่าข่อยทุกคนมีพรสวรรค์ในตัวเองอ่ามุมานะอุตสาหะหรือว่าแบบมุมานะที่จะเป็นในสิ่งที่เราจะอยากจะได้มุมานะในสิ่งที่เราอ่าอยากจะ ให้มีอนาคตที่ดีมุมานะในสิ่งที่เราหวังและให้มันสมหวังเนาะค่ะทุกคนมีพรสวรรค์แต่พรสวรรค์นั้นก็ต้องบวกด้วยพรแสวงเนาะค่ะมีพรสวรรค์แล้วก็ต้องมีพรแสวงด้วยเนาะค่ะพี่น้องคะขอให้พ่อแม่พี่น้องที่คิดหาคู่หรือมาเดินสายฝอขอให้ประสบแต่ความสำเร็จเด้อค่ะให้เจอคนดีพอคนดีเป็นเนื้อคู่กันเนื้อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วคงไม่ขาดถ้าเราทำบุญร่วมชาติเนาะค่ะเอาล่ะค่ะพี่น้องคะพอกันไม่เจอกันไม่ในคลิปหน้าค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าพอกันไม่เจอกันไม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะโชคดีค่ะ